ถ้าพูดถึงดิสนีย์แล้วก็ประเด็น woke และบรรดาเจ้าหญิงที่ไม่ตรงกับภาพจำกำลังเป็นปัญหาที่ผู้คนกำลังพูดถึง ยังไงก็ตาม ตอนนี้มีตัวละครของมาเวลซึ่งเป็นทรัพย์สินของดิสนีย์ปรากฏตัวออกมาในฐานะผู้มีพลังแมงมุม ที่มีลักษณะเหมือนเจ้าหญิงดิสนีย์เปี๊ยบทั้งร้องเพลงและพูดกับสัตว์ได้ ถึงแม้จะมีความอีหยังวะอยู่หน่อยๆ แต่มาฟังเรื่องราวของเจ้าหญิงเปตรากันเลยดีกว่า กาลครั้งหนึ่งไม่ค่อยนานเท่าไหร่ณเอิร์ธสี่สองสาม สุภาพสตรีนางหนึ่งที่ดูไกลๆจะคล้ายเจ้าหญิงจัสมินกำลังทักทายผู้คนในตลาด คือนางเนี่ยอัธยาศัยดีจัดๆแถมยังร้องบทเพลงตามขนบ เรียกว่าเอาบริบทของเจ้าหญิงดิสนีย์มาใช้แบบยกกระบี่ แต่เนื้อเพลงที่ร้องเนี่ยโคตรจะปั่นไม่ต้องบอกก็รู้ว่านี่คือเจ้าหญิงเปตรานางเอกของเรื่องที่หนีออกมาเที่ยวนอกปราสาท และเพลงที่เธอร้องเนี่ยถ้าแปลออกมาก็จะได้ประมาณว่า สวัสดีทุกคน ฉันคือผู้หญิงธรรมดา ไม่ใช่เจ้าหญิงปลอมตัวมา ธรรมดา ธรรมดาโคตรๆส่องกระจกไปร้องไปพร้อมเจ้าเว็บสเตอร์แมงมุมเพื่อนซี ทุกอย่างจะดีดี เพราะวันนี้จะเป็นการผจญภัยที่โลดโผนมหัศจรรย์ตระการตาทุกสิ่งทุกอย่างในโลกภายนอกดูจะเป็นของแปลกใหม่สำหรับเจ้าหญิงไปซะหมด แม้กระทั่งเครื่องครัวบ้านๆอย่างกระทะ เธอยังใช้เงินมากมายในการซื้อจนพ่อค้าอึ้งไปเลย ระหว่างการเดินชมตลาดเนี่ยก็มีนักดนตรีรูปงามคนหนึ่งทักว่า เออเธอที่ดูคล้ายเจ้าหญิงเปตราจังเลยนะ เธอก็ร้องเพลงปฏิเสธว่าไม่ใช่ ฉันเนี่ยเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาจริงๆนะคะ และก็ร้องรำต่อไป แต่มีท่อนหนึ่งที่ได้มีการแซวเจ้าหญิงราพันเซลก็คือ ถ้าฉันมีพลังคงจะอยู่ที่นี่ได้เท่าที่ใจอยาก แทนที่ฉันจะถูกกักอยู่ในหอคอย ซึ่งในขณะที่เจ้าหญิงกำลังชมนกชมไม้อย่างสำราญใจ เจ้าบิชอปออกโตปัสก็โผล่มาอาละวาดตามหาลูกแก้วที่หายไป ซึ่งคนที่มันมุ่งเป้าโจมตีก็คือหนุ่มนักดนตรีที่เข้ามาทักเจ้าหญิงนั่นแหละ ข้าน่ะคือบิชอปออกโตปัส ลูกแก้วทำนายข้าอยู่ไหน ถ้าไม่ส่งมาแกตายแน่ ลูกแก้วอะไรอ่ะ เจ้ามีสิทธิ์อะไรมาคุกคามพวกเราอ่ะฮะ นี่แกเป็นใครกันอ่ะ ข้าน่ะเหรอ ข้าชื่อเจมส์ เป็นนักดนตรีธรรมดาธรรมดา นักดนตรีใช่ไหม งั้นแกร้องเพลงงานศพตัวเองซะ ยักแต่ก่อนที่จะได้ทำอะไร เจ้าหญิงเปตราก็จัดการเอากระทะฟาดกระบาลเจ้าปลาหมึก ร้องบอกให้ทุกคนวิ่งหนีแล้วไปบอกองค์ราชินีซะ แต่นั่นก็ทำให้บิชอปออกโตปัสเนี่ยหันมาเล่นงานเธอแทน โชคยังดีหน่อยที่ระหว่างโดนหนวดหมึกกระชากผ้าคลุมหน้าของเจ้าหญิงก็หลุดออกทำให้บิชอปออกโตปัสจำเธอได้พอเห็นว่าตัวเองกำลังเล่นงานเจ้าหญิง เจ้านักบวชชั่วก็รีบหลบหนีไปพร้อมบ่นว่ามันต้องหาลูกแก้วให้เจอก่อนงานเลี้ยงคืนนี้ไม่งั้นคงจะแย่แน่ๆพูดจบมันก็พ่นหมึกพรางตัวและหายไป ประกอบกับระฆังบอกเวลาที่ดังขึ้น เตือนว่าเจ้าหญิงเปตราเนี่ยต้องรีบกลับเข้าวังแล้ว ก่อนที่ทุกคนจะรู้ว่าเธอเนี่ยหนีออกมา เมื่อกลับมาที่ห้องของตัวเองพร้อมความสงสัยมากมายเกี่ยวกับเรื่องลูกแก้วที่ออคโตปัสพูดถึงรวมถึงเรื่องงานเลี้ยงที่จะจัดคืนนี้แต่พอเดินเข้าห้องปุ๊บเปตราก็เจอเซอร์ไพรส์เพราะเสด็จแม่ที่เธอกลัวนักหนากำลังยืนรออยู่แน่นอนว่าเจ้าหญิงของเราโดนบ่นไปตามระเบียบเรื่องที่แอบออกไปข้างนอกและเหตุผลที่เสด็จแม่ห้ามเธอออกไปไหนมาไหนก็คือก่อนหน้านี้ราชาผู้เป็นพ่อของเธอได้ถูกมือสังหารพรากเอาชีวิตไปและผู้ต้องสงสัยน่าจะเป็นมือสังหารจากหนึ่งในหกอาณาจักรที่จะมาร่วมในงานเลี้ยงคืนนี้และแน่นอนเพื่อความปลอดภัยเสด็จแม่จึงรับสั่งไม่ให้เจ้าหญิงเปตราเนี่ยเข้าร่วมงานเด็ดขาดพอได้ยินดังนั้นนะครับเจ้าหญิงเปตราก็พยายามเถียงเสด็จแม่ว่าเธอเนี่ยอยากจะเข้าร่วมงานเลี้ยงให้ได้เลยแต่เถียงให้ตายยังไงราชินีก็ยื่นคำขาดสั่งห้ามและพอการพูดคุยจบลงนะครับราชินีก็จัดแจงล็อกประตูและรับสั่งให้เจ้าหญิงน้อยเนี่ยหัดทำความสะอาดห้องซะบ้างใยแมงมุมเนี่ยรกรุงรังไปหมดแล้วและพอราชินีจากไปเปตราก็ร้องเพลงตัดพ้อว่าเธอไม่น่าหนีออกไปเจอเรื่องบ้าๆอย่างเจ้าหมึกจู่โจมเลยรู้งี้น่าจะอยู่แต่งองค์ทรงเครื่องหวีผ้าหวีผมให้สวยสง่าบางทีเธออาจจะได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมงานเลี้ยงก็ได้ที่สำคัญเลยเนี่ยเรื่องที่เธอได้ยินมาก็คือเจ้าบิชอปออคโตปัสเองก็วางแผนร้ายอยู่ด้วยถ้าเธอมีพลังแล้วก็บางทีเธอน่าจะหยุดมันได้พอรำพึงรำพันด้วยเสียงเพลงเสร็จปุ๊บเจ้าหญิงก็หันไปพูดกับเว็บสเตอร์แมงมุมคู่หูว่าถ้าฉันมีพลังแบบเธอแล้วก็ฉันคงโหนใยออกไปทางหน้าต่างและไปร่วมงานเลี้ยงแล้วละพูดยังไม่ทันขาดคำนะครับนางฟ้าแม่ทูนหัว Fairy Godmother หรือนอร์มาก็ปรากฏตัวออกมาปิ๊ง ฉันได้ยินว่าเธออยากมีพลังอย่างแมงมุมเหรอเดี๋ยวฉันจัดให้อะ <laughs> พูดจบปุ๊บนอร์มาก็อ่าน list คำอธิษฐานยาวเหยียดของเจ้าหญิงแล้วเตรียมเสกคาถาให้ตามที่ขอแต่เปตราก็งงว่านอร์มาจะมาร่ายคาถาช่วยเธอไปเพื่อนางกอบลินจึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลที่เธอมาช่วยก็คือสมบัติของกอบลินที่ชื่อลูกแก้วคริสตัลน่ะถูกใครบางคนขโมยไปดังนั้นนางจึงอยากให้เจ้าหญิงไปช่วยหาเบาะแสและจับหัวขโมยให้แหมถามมากถามมาจริงๆเลยนะแม่สปินเดอเรลล่าคนนี้เนี่ยจะเอาหรือไม่เอายะมนฉันเนี่ยหลังจากบอกเหตุผลเรียบร้อย Fairy Godmother ก็ร่ายมนต์ไม่สิร่ายคำสาปใส่เจ้าหญิงโดยมีเงื่อนไขว่าเจ้าหญิงเนี่ยจะได้รับพลังของแมงมุมแต่พอถึงเวลาเที่ยงคืนปุ๊บเจ้าหญิงจะต้องเลือกว่าจะเก็บพลังนี้ไว้หรือทิ้งมันไปซะถ้าเลือกทิ้งก็จะไม่มีอะไรแต่ถ้าเก็บพลังไว้แล้วก็เจ้าหญิงเปตราจะต้องสูญเสียโอกาสในการมีความรักและจะไม่มีหนุ่มไหนมาเหลียวแลนอนแห้งเหี่ยวใยแมงมุมเกาะจนแก่ตายเพื่อแลกกับการเป็น spinstress ที่เลอเลิศแสงสีเขียวสว่างวาบเจิดจ้าแม้ว่าแสงสีเขียวจะไม่ทำลายดวงตาแต่แสงสีฟ้าเนี่ยทำลายแน่ ครับ นี่คือเราตัดเข้าสปอนเซอร์มาแล้วนะฮะ กับแว่น OPHTUS แว่นถนอมสายตาที่ผมและอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนต่างพูดถึง เพราะว่าอยากจะแนะนำให้ใช้จริงๆนะครับ กับแว่นถนอมสายตาที่ดีมากๆ ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะทราบกันแล้วนะครับ ว่าเขามีเปิดตัวแว่นรุ่นใหม่ถึง ห้า รุ่นด้วยกันนะครับ ในชื่อซีรีส์ว่า Exalted Stainless Steel นะครับ และที่ผมใส่อยู่เนี่ยคือรุ่น Spitfire ที่ได้รับความนิยมมากๆนะฮะ ตอนนี้ทีมงานแอบกระซิบมาว่าจะหมดแล้วนะครับผม ถ้าคุณตัดสินใจสั่งในเดือนนี้นะครับ คุณจะได้รับส่วนลด สามร้อย บาท ถ้าใส่โค้ด Necross รับส่วนลดเพิ่มด้วย นอกจากนี้ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับ PlayStation ห้า อีกด้วย ยังไงก็รีบสั่งก่อนจะสิ้นเดือนนะ เดี๋ยวจะหาผมไม่บอกตอนนี้ Play ห้า ราคายังแรงอยู่นะครับ ได้เล่นด้วยได้ถนอมสายตาด้วย สุดยอด พอเข้าใจตัวเลือกว่าจะทิ้งพลังหรือทิ้งความรัก เปตราก็สวมชุดใหม่ใช้ไลวิ่งวับเดินทางไปยังงานรื่นเริงที่น่าตื่นเต้น แถมพอได้พลังแมงมุมมาเจ้าหญิงก็ดันฟังภาษาแมงมุมรู้เรื่องด้วย เรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นก็คือเปตราได้เจอกับวณิพกที่ชื่อเจมส์อีกครั้งหลังจากทักทายกัน เธอจึงรู้ว่าชื่อเต็มๆของหมอนี่ก็คือเมอรี่เจมส์วัตสันซึ่งไม่บอกก็รู้ว่าไอ้หมอนี่เนี่ยเป็นนายเอกของเรื่องนี้ ทั้งคู่พูดคุยกันอยู่ไม่นานพิธีสำคัญก็เริ่มขึ้นโดยราชินีที่เปิดเผยชื่อแล้วว่านางคือควีนมิสเทเรียได้ออกมากล่าวต้อนรับผู้นำของหกอาณาจักรที่เดินทางมาเยือน แล้วนางก็เข้าเรื่องทันทีว่าหลายปีก่อนสามีของเธอถูกนักฆ่าจากเมืองใดเมืองหนึ่งสังหาร เพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องมีใครสักคนที่รับผิดชอบ แต่ราชาที่หน้าเหมือนด็อกเตอร์สเตรนจ์รวมถึงคนอื่นๆก็โต้แย้งว่าท่านกล้าปรักปรำพวกเราได้ยังไง ท่านโกหกชัดๆเลยนะ ข้าได้ยินว่าราชาน่ะตายเพราะท่านทำการทดลองเกี่ยวกับสายเวทมนต์ดำต่างหาก ไม่จริงเหรอ คือมันเป็นความอีกด้านที่ทำให้เจ้าหญิงถึงกับอ้าปากค้างเพราะไม่เชื่อรูหูตัวเองว่านี่ฉันกำลังฟังอะไรอยู่ แต่ทันใดนั้นข้ารับใช้ของราชินีก็กลายร่างเป็นบิชอปออคโตปัสแล้วเริ่มเล่นงานราชาและราชินีของอาณาจักรอื่นทันทีพอจับตัวทุกคนได้ตามแผนราชินีมิสเทเรียก็ร้องเพลงว่าสตรีผู้มีอำนาจเนี่ยมักจะถูกมองเป็นตัวร้าย สังเกตไหมว่าบรรดาแม่ๆในนิทานเนี่ยล้วนวางวาย เหตุเพราะเราสตรีล้วนแก้ปัญหายากให้มันง่าย เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าลูกๆของพวกเธอเนี่ยจะปลอดภัย เฮ้ยนี่มันไม่ใช่เสด็จแม่ที่เปตรารู้จักเลยสักนิด และพอรู้ว่าบางอย่างไม่ปกติ Spinstress ก็จัดการยิงใยแมงมุมเวทเพื่อโต้กลับเจ้าปลาหมึก เธอเหวี่ยงมันด้วยกำลังเหนือมนุษย์และสั่งให้เว็บสเตอร์นำทางทุกคนไปยังที่ปลอดภัย จากนั้นเธอก็เข้าต่อกรกับพระมารดา ฝ่าบาท พระองค์กำลังทำเรื่องผิดมหันต์อยู่นะ ไม่ยายแมงมุมน้อย แกนั่นแหละที่ผิดมหันต์แล้วราชินีมิสเทเรียก็หยิบเอาลูกแก้วคริสตัลมาสวมหัว โอ้ หัวขโมยคือราชินีนี่นี่เอง ทันทีที่เธอสวมมัน พระองค์ก็รู้สึกถึงพลัง แต่สติก็เริ่มฟั่นเฟือนถึงขนาดพูดว่ามิสเทเรียคนเก่าเนี่ยได้ตายไปแล้ว และตอนนี้เธอคือ Mysterious Empress หรือตัวแปรของมิสเทริโอในจักรวาลนี้นี่เอง พอได้พลังปุ๊บ Mysterious Empress ก็โจมตี Spinstress โดยไม่รู้ว่าเธอกำลังเล่นงานลูกสาวตัวเองอยู่ เจ้าหญิงเปตราเองก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมเสด็จแม่ว่าลูกแก้วคริสตัลเนี่ยมันทำให้ท่านคลุ้มคลั่งนะ ถอดมันออกซะเถอะ แล้วทำให้งานเลี้ยงดำเนินต่อไป แต่พูดยังไงราชินีก็ไม่ฟังนะครับ เพราะว่าเธอเชื่อไปแล้วว่าตัวเองต้องทำแบบนี้เพื่อปกป้องลูก พอโดนเล่นงานเข้าเจ้าหญิงเปตราก็รู้สึกว่ากระโปรงยาวกรุยกรายเนี่ยมันสู้ไม่ถนัดเลย เธอก็เลยกระชากกระโปรงออก แต่ก่อนจะได้ซัดกับ Mysterious Empress เจ้าปลาหมึกก็เจอเข้ามาเล่นงานเธอด้วยหนวดอีแหวะ โชคดีที่ได้เจมส์ช่วยเอาไว้ทันเวลาทำให้เจ้าหญิงปลอดภัย แต่การต่อสู้ที่ยืดเยื้อเนี่ยทำให้เวลาผ่านไปโดยไม่รู้ตัว เสียงนาฬิกาดังกังวานบอกเวลาว่าตอนนี้เนี่ยถึงเวลาเที่ยงคืนแล้ว วินาทีนี้แหละครับ ที่เจ้าหญิงเปตราจะต้องเลือกว่าจะเก็บพลังแมงมุมเอาไว้หรือทิ้งมันไปดี งานนี้อุตส่าห์ที่เจอหนุ่มหล่อ เอ็ม เจ แล้วด้วย จะให้สละความรักก็เสียดาย แต่ถ้าทิ้งพลังไปตอนนี้เธอจะหยุดเสด็จแม่ไม่ได้แน่ๆ ดังนั้นเจ้าหญิงจึงบอกลาความรักชั่วชีวิตแล้วสั่งให้เมอรี่เจมส์เนี่ยไปช่วยเว็บสเตอร์อพยพผู้คนออกจากปราสาท ขณะเดียวกันราชินีมิสเทเรียก็กำลังคิดจะฆ่าผู้ครองแคว้นคนอื่นเพื่อยึดอำนาจการปกครองไว้เพียงผู้เดียว Spinstress ก็เข้ามาขัดขวางด้วยการบีบหนวดออคโตปัสเพื่อพ่นหมึกเข้าใส่ก่อนจะทำลายลูกแก้วคริสตัลที่ครอบงำพระมารดาอยู่ด้วยลูกถีบ Spider Kick Mysterious Empress ถูกกำราบ ทุกคนถูกอพยพไปยังที่ปลอดภัย มีเพียงคนเดียวที่เผชิญกับโชคร้ายนั่นก็คือเจ้าหญิงเปตราที่ยอมสูญเสียความรักของตัวเองไปตลอดกาล เมื่อทุกอย่างจบลง Spinstress ก็ยืนครุ่นคิดเรื่องที่เกิดขึ้นจน เอ็ม เจ เดินเข้ามาถามว่า เฮ้ย เธอโอเคไหม เจ้าหญิงจึงตอบว่า ไม่เป็นไร ฉันแค่ทำรองเท้าแตะหายไปข้างหนึ่งตอนสู้น่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะที่ช่วย แต่ฉันต้องไปแล้วก่อนที่จะมีคนรู้ว่าฉันหายไป เออ จะไปแล้วเหรอเออ ฉันขอรู้ชื่อของเธอได้ไหม เรียกฉันว่า Spinstress ก็แล้วกัน นี่คือพลัง นี่คือคำสาป ฉันรู้แล้วว่าจะไม่สามารถมีรักได้ตลอดไป แต่ฉันจะใช้พลังนี้เพื่อหยุดยั้งแม่ของฉันเอง แม้จะยืนฟังด้วยความรู้สึกงงๆ แต่เจมส์ก็ถามว่า เออ งั้นถ้าเกิดว่าเธอสามารถมีรักได้ล่ะ ถ้าเกิดยังพูดไม่ทันจบนะ แสงสว่างวาบก็โผล่มาพร้อมกับมาดามเว็บ คือแสงสว่างแบบนี้เนี่ยมันแสบตามาก แต่ถ้าใส่ออปตัสรุ่นใหม่มันก็ดี แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็น เพราะมาดามเว็บและนักรบแมงมุมคนอื่นๆเนี่ยได้เดินทางมาแจ้งข่าวแก่ Spinstress ว่าตอนนี้ผู้มีพลังแมงมุมกำลังเจอศึกหนัก และเวทมนต์ของเจ้าหญิงจำเป็นมากสำหรับการต่อสู้ครั้งนี้ เอาจริงๆผมว่าเรื่องของเจ้าหญิงเปตราหรือว่า Spinstress เนี่ยมันเป็นการเอาเจ้าหญิงดิสนีย์มายำให้กาวสไตล์มาเวลแต่แก่นเรื่องเนี่ยมันดีใช้ได้และน่าเอาไปต่อยอดมากๆเลยนะครับซึ่งน่าเสียดายว่าที่ผ่านมาตัวละคร Spider-Man ที่ล้อเรื่องอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยได้ถูกหยิบเอามาเล่าเท่าไหร่แต่เรื่องนี้เนี่ยเรื่องที่เจ้าหญิงยอมทิ้งความรักเพื่อพลังเนี่ยมันดู dark ใช้ได้เลยทีเดียวยังไงซะถึง super hero profile ตอนนี้จะจบลงแต่นิทานเรื่องนี้คงยังไม่จบยังไงก็ติดตามต่อในอีเวนต์ Spider-Verse กันละกันนะครับถ้าเกิดถูกใจก็รบกวนกดแชร์กด Subscribe เอาไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเราวันนี้ไปละครับบ๊ายบายจ้า